ครับสวัสดีครับเอ้า วันนี้เราก็มาอยู่กับสระโบราณครับเอ้านี่ดูดิ คนหว่านแหกันเต็มเลย น้ำนี่วันนี้ก็คงจะหมด เอ้า นี่ นี่ครับ ดูเป็นไงเอาต้นไม้ออกไปแล้วเป็นไงบ้าง โล่งไหม เอาเสีย ตกลงยังไง
ฮะ
ตกลงยังไงเจ้าส้มลายจะได้มาไหมนี่
เดี๋ยวต้อง สืบราคาก่อนเฮ้ยปลารดปลารด
ไหน
นั่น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  นั่นปลารด
โอ้ลงแล้วแดดร้อนๆเนาะ
อืม
โอ้
ต้องถามราคาก่อนนะครับ มันได้ราคาไหม
ต้องถาม ต้องต้องถามก่อน
ใช่
ก่อนเนี่ยน้ำแห้งแล้วเราก็ดูเนื้องานเนี่ย ใช่ไหม
นี่ลักษณะนี้มันต้องได้ ถ้าได้คิวสามสิบห้าบาทผมจะมาอยู่
ว้า <laughs> เฮ้
คิวสามสิบห้าบาท
ไม่ ผมผมก็ไม่มีแมคโครไม่มีอะไรหรอกแต่ผมไอ ผม ไอได้ยินเข้ามานะเขาบอกว่าเขาได้แค่ยี่สิบสองเอง
โอ้ย
<laughs>
ไม่ได้
เอ้าทำไม
มันทำไม่ได้หรอกยี่สิบสองบาทน่ะ
ทำไมจะทำไม่ได้
น้ำมันมันแพง
ก็รู้อยู่น้ำมันแพงเนี่ยนู่นน่ะถังน้ำมันเขาเนี่ยเห็นไหมเขาเอามาลงแล้วนู่นน่ะกี่ลิตรเนี่ยน่ะ
ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
ถ้าได้สามสิบห้าบาทผมจะมาทำอยู่
สามสิบห้า
ครับ
โอ้ตายแล้วสามสิบห้า ใครจะจะ
สองบาท ไม่ทำหรอก
ใครจะจ้างเนาะ
ก็ถ้าเขาไม่จ้างก็จอดอยู่บ้านนั่นแหละ
<laughs> ตูดจะได้ไม่ลายใช่ไหม <laughs> โอ้จะเอาสามสิบห้าขนาดนั้นเลยนะ
สามสิบห้าโอ้จะเนี่ยดูดินนี่ทำยากนะเนี่ย
โอ้ ย ยากไหม
ยากไม่ได้คิดต้มมันไหมเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
เอาเราก็ตักคิด
น้ำมันขึ้นเอาขึ้นเอาเดี๋ยวก็เจอฝนเดี๋ยวก็เจออะไรก็ต้องหยุด ลูกน้องก็กินข้าวอีก
เออ
เออฝนตกก็ต้องทำทาง
อืม เออ
ก็ต้องรอแดด
โอ้ดินดินแห้งเยอะแยะทำทางอะไม่ต้องห่วงหรอก
ทำทางอยู่มันจะทำไปทำมามันก็เปลืองแต่น้ำมันอีก
เห็นเห็นเห็นไหมนะกองลูกรังนะยังใหญ่ <laughs> ขุดมาทา
อันนั้นเขาสต็อกไว้นั่นนะเขา
ขุดมาทำก่อนก็ได้
โอ้เขาไม่ให้หรอก
<laughs> นั่นน่ะคันดินน่ะโอ้ยขุดทำทางเลย
เดี๋ยว ผมต้องคุยกับเขาก่อน
คุยกับใคร
ก็นี่แหละไอ้คนรับงานมานี่แหละ
โอ
ถ้าให้คิวสามสิบห้านะผมมาอยู่
้ ใช่ไหม
ครับ
ก็เขาบอกว่ายี่สิบสองเราจะมาเอาสามสิบห้ามาจากไหน
เอาคนอื่นทำยี่สิบสองก็ไม่เป็นไร
เออ
ก็เราก็ให้กันอยู่ในใจสามสิบห้า
<laughs>
เฉพาะทีมงานผม
ใช่ ทีมงาน
เออ
เอาทีมงานทำไมมันดียังไงอะทีมงานเซตินทำไมถึงเอาแพงแต่
ฮะ เอา
<laughs> ฮะมันดียังไงมันดียังไงลอง
มันมาตรฐานไง
ลองบอกสรรพคุณมาสิ
สรรพคุณบ่
ใช่
สรรพคุณก็คือ รถผมอ่ะมันกินน้ำมัน รถมันเก่าแล้ว
<laughs> ใช่ไหม
กินน้ำมันครับใช่
ใช่ไหม อ๋อรถใหม่ไม่กินน้ำมัน
รถใหม่ไม่กินเพราะว่ามันยังฟิตอยู่พวกลูกปั๊มพวกอะไรมันยังฟิตอยู่
เขา อ๋อ
พวกสูบพวก เครื่องยังฟิต
เออ
ปั๊มไฮดรอลิกยังฟิต
เออ
คือมันไม่กินน้ำมัน
ไม่กินน้ำมัน
แต่รถผมมันเก่าแล้ว
กินน้ำมัน
มันกินน้ำมันครับ
แล้ว <laughs> แล้วทำไมไม่ออกรถใหม่มากับเขางั้นน่ะ
โอ้ยมันยังไม่
ยังไม่อะไร
ยังไม่พร้อม
<laughs>
ยังไม่พร้อมจะซื้อรถใหม่
ผมว่าไม่ต้องออกหรอก เปลี่ยนอาชีพใหม่ปะ
ทำอะไรดี
เปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพไปซื้อของเก่ามาขาย
อ๋อซื้อของเก่า
ใช่ ซื้อพวกอะไรไอ้ใบแท็กพวกแท็กพวกปุงกี
โอ้เขาทำกันเยอะแล้ว
เอ้า เขาทำอันนั้นมันเรื่องของเขา
เหรอ
ใช่อันนี้มันเรื่องของเรา
อืม
เออ ก็ดูสิใครจะมีวาจาสิทธิ์มากกว่ากัน ใช่ไหม วาจามันอยู่ที่วาจาสิทธิ์อยู่ที่การจีบอยู่ที่การลดราคา
อืม
อืม ซื้อมาห้าพันขายไปสี่พันก็ได้
ขาดทุนเลย
เอ้า <laughs> ขาดทุนบ่
ซื้อมาห้าขายสี่บ้าหรือเปล่า
อ๋อผมพูดผิดบ่
ซื้อมาห้าพันขายหมื่นหนึ่ง
อ๋ออย่างนั้นนะ
อืมต้องอย่างนี้
เอาขนาดนั้นเลย
ใช่
ว่าเปลี่ยนอาชีพใหม่เลย
ผมซื้อบุ้งกีมาเมื่อกี้
อ่า
ผมได้ตั้งหมื่น
โอ้ซื้อบุงกีมาหมื่นหนึ่ง
อืม
ขายไปกำไรพันเดียวก็มาบอกเขา <laughs> อันไหนจะค่าน้ำมันไปเอา
นั่นแหละ
โอ้ย ขายได้กำไรสักสี่ห้าพันยังพอว่าหน่อย
อ้าวมันก็พอได้เติมรถอยู่
<laughs> อ๋อได้แค่ค่าน้ำมัน
เออได้น้ำมันเติมรถอยู่ดีล่ะ
อ๋อได้ได้ได้น้ำมันเนาะเราเราเราได้น้ำมันใช่ไหม
นั่นแหละ
โอ้ เสี่ยตินเขาจะเปลี่ยนอาชีพแล้วไปซื้อของเก่าแล้ว
โอ้ เออ
ดูสูบ นี่สูบนี่ก็สูบซิ่งไม่รู้มาจากไหนหรอกเสี่ยตินรู้จักหรือเปล่า
เจเอกเจเอก
ของเสี่ยเอกใช่ไหม
เอกนครปฐม
โอ้มาไกลมาหากินไกล ลากมาจากนครปฐมกว่าจะมาถึงบุรีรัมย์
น่าจะมีไว้สักเครื่องนะ
ระยะทาง นะ
ผมน่าจะมีไว้สักเครื่องนะ
โอ้ให้ช่างเก่งก็ทำให้ว่ะช่างเก่งก็ต่อเป็น
เก่งไหน
เอ้าเก่งชัยนาทนี่แหละ
ไม่เป็น
เป็นเห็นเครื่องสูบไอ้น้อยๆทำไมนั่นนะ
เขาก็ไปซื้อมาเหมือนกัน
อ๋อซื้อมาบอก
ครับ
คิดว่าแต่เขาทำเองเนี่ยนะนะ
ไม่เขาไปซื้อมา
โอ้
เนี่ยสบายๆเลยชั่วโมงละห้าร้อยเนี่ย
ชั่วโมงละห้าร้อยวันนี้ก็
น้ำมันเขา
วันนี้เอาสิบสองชั่วโมง
ชั่วโมงละห้าร้อยนี่น้ำมันเจ้าของงานนี่นะ
ก็นั่นแหละวันนี้ก็เอาสักสิบเอาสักกี่ชั่วโมงสิบสองชั่วโมง
สิบชั่วโมงก็ห้าพันแล้วโอ
เออห้าพัน
้ย
คือว่างานเนี้ยต้องต้องเห็นเงินหมื่นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไปถามโชเฟอร์รถคันนี้เขาบอกว่ามาจากไหนนะ
ชัยภูมิ
มาจากชัยภูมิ ไปถามเขาจนได้เลย
เขาบอกว่าฝากฝากทีมงานด้วยเขาว่า
เอ้าทำไมว่าฝากทีมงาน
อ้าวก็ทีมงานมาจากชัยภูมิไง
อ๋อมากี่คันน่ะ
เดี๋ยวสิบล้อมาอีกสี่คัน
สิบล้อมาอีกสี่
ครับ
กับรถตักคันนี้
เดี๋ยวผมก็จะเอาไอ้ ไอ้ร็อกสองสี่ศูนย์มาวิ่งอยู่นี่แหละ
<laughs>
แต่ว่าผมจะให้เขาวิ่งให้มันแข็งก่อน
เออเอาก็ให้เขาวิ่งให้มันแข็งก่อนแล้ว
เออให้มันแข็งก่อนเราค่อยมา
เออ ใช่
นั่นแหละ
เราฉลาดเนาะ
อืม
เราให้วิ่งจน
เออให้เขาวิ่งจนถนน
แล้วเราก็มาวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งเอา
ไอ้ถนนมันอยู่ตัวก่อน
นั่นแหละ
เราค่อยมา
เราก็มาวิ่งเอาวิ่งเอาเลย
ใช่
<laughs>
เราจะได้ไม่ต้องลำบาก
เออ ให้เขาทำทางอะไรเราก็มาสืบมาเรื่อยๆ
นั่นแหละ
แล้วพอเขาสืบมาพอเขาวิ่งได้
พอพอเราเห็นว่าทางยังน่วมอยู่เราก็อย่าเพิ่งมา
เออ อ่า
พอเรามาเห็นปุ๊บอุ้ยวิ่งคล่องแล้วนี่หว่า
เออเราก็เอามานั่นแหละ
เราก็รีบ เราก็รีบเสนอราคาก็เลย
ใช่
พี่ผมต้องได้เที่ยวร้อยยี่นะ ถ้าไม่ได้เที่ยวร้อยยี่ผมไม่วิ่งนะ ต้องจ่ายผมร้อยยี่นะ
แปดสิบ แปดสิบบาทก็เอาไป
โอ
เที่ยวละแปดสิบ้บาท
ย ไม่คุ้มค่าสิบล้อหรอก
เน่ไอ้ที่หกล้อก็จะให้เขาสี่สิบไอ้ที่รถเจ้าของทำไมเอาเยอะแท้ ฮะ แปดสิบบาทแปดสิบบาท
ไม่เหลือ
ทำไมไม่เหลือ
น้ำมันมันแพง
วันหนึ่งแปดสิบบาทก็คูณไปสิ ฮะแปะ
ห้าสิบเที่ยว
<laughs> ไม่ถึงหรอกวันหนึ่งวิ่งได้อย่างมากสามสิบ
แปดสามยี่สิบสี่สองพันสี่
สองพันสี่น้ำมันพันหนึ่ง
เหลือพันสี่
นี่แหละ ค่าคนขับอีก
ค่าคนขับอีก
ห้าร้อยห้าร้อย
สี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อยพอ
เออ อะไรเนาะไอ้ที่รถเจ้าของนี่อยากได้เยอะๆไอ้ที่รถเขานี่จะให้ถูก แล้วตกลงจะมาไหมนี่
ก็เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ก่อน
อ๋อมาสืบมาแอบดูก่อน ถ้าเขาทำทางเสร็จ
มาเอฟทำไมเราก็มาถ่ายคลิปอยู่แล้ว
ถ้าถ้าถ้าเขาทำทางเสร็จเมื่อไหร่
อืม
เสร็จเราเมื่อนั้น เพราะเราเป็นจอมอะไรจอมอะไรนะมือเปิบ
ชุบชุบมือเปิบ
<laughs> อ่ะคลิปนี้ก็ คอยดูครับว่าทีมงานโทนหนึ่งจะมาไหม ว่าจะมาตอนที่เขาทำทางวิ่งได้หรือว่าจะมาช่วยเขาทำทางเดี๋ยวคอยติดตามคลิปต่อไปครับ
ไป มา มาถึงอ่ะถ้าผมมานะมาถึงผมต้องขุดวิ่งเลย
ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ